พูลวิลล่าพิกัดบ้านคัทลียา หนองจ๊อมสันทรายเชียงใหม่ มีอะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือขนาดใหญ่อยู่หน้าบ้าน มีดาดฟ้าเอาไว้ชมวิว มีที่จอดรถในร่ม2คันรถมาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวบ้านกันค่ะ เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านครบชุดไม่ว่าจะเป็นผ้าม่าน โต๊ะกินข้าวโซฟา แอร์ติดผนัง และอื่นๆอีกมากมายที่เราเห็นนี้ เขาแถมให้เราหมดเลยค่ะ แค่ถือกระเป๋าเข้ามา คุณก็เข้ามาอยู่แบบชิลๆชิคๆค่ะ ภายในห้องนอนก็ตกแต่งอย่างสวยงาม จะนอนห้องไหนก็ได้ เพราะมีตั้ง3ห้องนอนแน่ และยังไม่พอเขายัง built-in ให้เราอีกด้วยค่ะ หรืออยากได้มุมแบบสไตล์คาเฟ่เอาไว้ถ่ายรูป หรือว่านั่งจิบกาแฟเบาๆ แนะนำมุมนี้เลยไอ้ทำกับข้าวอย่าพลาดนะคะ ห้องครัวสวยขนาดนี้และ built-in ยังจัดเต็มอีกด้วย ดูจนจะจบคลิปนี้แล้ว อยากรู้ไหมคะว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่